เราเราไม่เข้าใจ แล้วเราโต้ตอบเขาไม่ได้
Uh, are they Thai or are they from where? Where are they from, the people that speak English that you don't understand?
อ่า
From what countries are they?
อ่า they are they are they are Thai people อ่า
Oh,
อ่า
only Thai.
Only อ่า not only
Uh, where else? ที่ไหนอีก
อืม
ที่ไหนอีกคะ มาจากที่ไหนอีก
อ่า สิงคโปร์
Singapore. Where else? Only Singapore?
แต่ว่าอ่าฮะแต่ว่าอ่าโดยส่วนมากเป็นคนไทย
Mm-hmm. Yeah.
อืมแล้วก็เอ่อเอ่อเอ่อ
Oh,
Chinese
Chinese. I see.
อ่า when when vendor อ่า vendor เป็น Chinese ด้วย
Vendor หมายถึง
อ่า
ลูกค้า
เอา partner อ่า partner ด้วยลูกค้าด้วย
อ๋อ partner
partner ด้วยลูกค้าด้วย
partner ก็คล้ายๆลูกค้าใช่ไหมก็คือคนที่มาร่วมงานกับเราประมาณนี้เนาะโอเค I see.
ใช่ ถูกถูกถูกใช่ค่ะ
Oh, so they are like Chinese Chinese people. So the Chinese people, their accent sounds like Chinese.
Yeah, Chinese people.
Mm.
อื ม
So you don't understand their accent or you don't understand English or both?
เอออ่า
คุณ
เออ I understand อ่า
ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษหรือว่าไม่เข้าใจสำเนียงด้วย
English ใช่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษไม่ไม่ได้ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเพราะว่าสำเนียง
อ๋อ สำเนียงจีนก็ยากด้วยหรือว่าง่าย
สำเนียงเขา เขาฟังได้เขาฟัง
อ๋อฟังออก
พยายามพูดให้เข้าใจใช่ค่ะ
อืมอ๋อเขาก็พูดช้าให้เราเข้าใจอ๋อได้ได้ก็เพราะว่าบางคนเขาจะมีปัญหาเรื่องหมายถึงว่าเขาฟังอังกฤษไม่ออกฟังอเมริกันไม่ออกอะไรเงี้ยครูก็จะแนะนำให้ไปฟังแบบดูยูทูบเบอร์บางทีหาหายูทูบเบอร์ที่เขาเป็นคนสิงคโปร์หรือจีนที่มีสำเนียงแบบแบบเนี้ยที่เราได้ยินอะแล้วเราก็จะชินขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ก็แนะนำแนะนำนะให้ให้ไปหาฟังแบบนั้นเลยจะได้แบบจะได้แบบฟังง่ายขึ้นไงฟังให้ได้ยินครูชัดไหม
ได้ยินชัดค่ะ
อ่าฟังให้ถูกกับเสียงที่เราต้องการเนาะอันดับแรกก็ควรจะต้องฝึกฟังอ่าแล้วก็ชอบดูอะไรคะคลิปอะไรพวกเนี้ยชอบดูคลิปแบบไหนคะหรือวิดีโอหรือว่า
ค่ะ
YouTube แบบไหนไม่ต้องอังกฤษไม่ต้องไทยหมายถึงว่าคลิปวิดีโอที่เราชอบดูแบบเราชอบดูเกี่ยวกับอาหารหรืออะไรปกติเวลาว่างอ่ะเราดูอะไรคะค่ะ
อืม เวลาว่างใช่ไหมคะ
ใช่
ส่วนมากจะดูซีรีส์
ซีรีส์ประเทศอะไรคะ
ส่วนมากตอนมีเกาหลีกับจีน
อ๋อก็ไม่ไม่ไม่ยากค่ะก็ถ้าเกิดเปลี่ยนภาษาได้นะคะแนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดเปลี่ยนไม่ได้ก็แนะนำว่าให้ดูซีรีส์อังกฤษไปเลยแล้วก็เป็นซับไทยค่ะ
อ่า อืม
อ๋อครูพูดไปหมดแล้วนี่ <laughs> ครูเคยพูดไปแล้วเนาะตอนคุยกันใช่ไหม
<laughs>
อ่าใช่ใช่
ใช่ค่ะ
Do you have Netflix
อืม
Netflix ไม่มีเหรอแล้วมันเปลี่ยนภาษาได้ไหมที่เราดูแอปของเราเปลี่ยนเป็นอังกฤษได้ไหม
ไม่มีค่ะ ไม่แน่ใจ เอ่อ
อ๋อ ลองไปดูว่า
ส่วนมากส่วนมากจะเป็นอ่าน จะดูที่มันเป็นซับก็เป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วค่ะ
ใช่ใช่มันประเด็นคือเราต้องการฝึกฟังไงคะ คือฝึกฟังไม่ได้แปลว่าฟังให้ออกนะฝึกฟังอันดับแรกคือคุ้นเคยกับมันก่อน
อืม
คุ้นเคยอ่ะเหมือนเราเออได้ยินบ่อยจน
ต้องต้องดูย้ำๆไหมคะ
ไม่ต้องค่ะดูแบบเราใช้ชีวิตปกติของเราแค่เปลี่ยนจากไทยหรือเปลี่ยนจากภาษาอื่นๆเป็นอังกฤษหมดเลยค่ะ ถ้าจะให้ดีก็พูดกับคนที่บ้านเป็นอังกฤษเลย ค่ะเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่ได้ฝึกไง
อยู่กับลูกสองคน
ใช่ก็
อยู่กับลูกสองคนก็อาจจะต้องคุยกับลูก
ใช่ลูกลูกเขาก็จะได้อังกฤษด้วยไงคะครูครูก็เพิ่งมีลูกคนแรก
แต่เขาได้มากกว่าแม่อีก
อะไรนะคะ
ลูกชอบดูลูกชอบดู YouTube ลูกจะได้ภาษาอังกฤษ
ใช่ไงคะ
เองโดยอัตโนมัติ
ใช่ไงคะ นั่นแหละก็ดูกับลูกเลยนะคะแล้วก็พูดพูดกับลูกเลยเพราะว่าลูกเราก็จะได้พูดอังกฤษได้เพราะว่าอนาคตนี่คือแบบ ทุกวันนี้ว่ายากแล้วนะอนาคตยากกว่านี้ร้อยเท่าเลยเพื่อเพื่ออนาคตของเขาด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่า เอาจริงๆนะครูว่าในอนาคตอะต่อให้เก่งอังกฤษแค่ไหนคือแล้วไงอะไม่มีประโยชน์ละ <laughs> คือมันต้องยิ่งกว่านั้นไงก็คืออย่างน้อยอังกฤษเราเราต้องได้ละอืม
ค่ะ
พูดถึงอนาคตเนาะ alright ก็เนี่ยแหละค่ะก็คือเปลี่ยนชีวิตไลฟ์สไตล์เราให้เป็นอังกฤษหมดเลยเนาะ อ่าเพราะว่า ไม่ใช่ว่าเรียนกับครู สามวันนี่ไม่พอนะคะไม่พอเพราะว่าเพราะว่าอย่างครูเนี่ยอ่าอย่างอย่างเมื่อก่อนจะสอนเยอะกว่านี้อีกพอสอนน้อยลงแล้วรู้สึกว่าพูดช้าลงแล้วก็คำก็แบบเราไม่ได้พูดอังกฤษยี่สิบสี่ชั่วโมงไง
<laughs>
พอเราพอเราน้อยลงมันก็ช้าลงแบบ
อืม
ลิ้นแข็งขึ้นอะไรเงี้ยมันจะ ปกติเนาะเหมือนเหมือนถ้าเราไม่ได้พูดไทยสัก สักหนึ่งอาทิตย์อะมันมันก็เป็นเหมือนกัน
อ
จริงๆจริงเหืมือนเราไม่รู้ว่าเราอาจจะเป็นคนพูดพูดใต้ใช่ไหมคะปกติหรือว่าเคย
ม ปกติเหรอ
อืมหมายถึงว่าเราพูดภาษาใต้ใช่ไหมแต่
เปิด
แต่เรามาอยู่
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ๋อไม่พูดเหรออ๋อ
อ๋อถ้าเกิดว่าสมัยก่อนนะพูดใต้ค่ะแต่พอมาอยู่กรุงเทพด้วยลูก
อ๋อ อืม
คุยกับลูกเป็นภาษากลางอยู่แล้ว
อืมก็เลยพูดไม่ค่อยได้แล้วเนาะภาษาใต้หรืออาจจะได้ช้าลงเนี่ย ถูกไหมคะ
ก็ได้
มันก็เป็นแบบนั้นแหละ
ไม่แต่มันจะได้เป็น
มันจะมันก็ภาษามันก็จะอย่างเงี้ยแหละ
<laughs>
ถ้าเราเราเราไม่พูดตลอดเราก็มีสิทธิ์ลืมหรือว่าลิ้นแข็งอะไรเงี้ยปกตินะคะ
มันจะกลายเป็นเอาคำศัพท์กลางไปใช้
Alright นั่นแหละค่ะ อย่างนั้นแหละค่ะ มันก็จะเป็นแบบเนี้ยนึกออก <laughs> โอเค so I have อ่า ตอนนี้ where are you now? In the car. You don't drive, right? ไม่ไม่แนะนำให้ขับรถนะคะเพราะว่าครูไม่อยากแบบ
อืมอืมอืมไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ
อ่า ให้เสียสมาธิอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อ๋อแต่เน็ตเราดีมากดีใจมาก เพราะครูก็กลัวว่าแบบมีปัญหาเรื่องเน็ตไหมอะไรอย่างนี้เนาะ
อือฮึ
So uh, I gonna ask you some questions and you must use long answers. Okay? Do you understand? อ่าไม่เข้าใจคำไหน I will ask questions to you. Okay, no problem. ไม่เป็นไรก็คือ
I do อ่า
ให้ตอบยาว ให้ตอบยาวตอบเป็น ตอบเป็นชั่วโมงเลยก็ได้หนึ่งคำถามเนี่ยจริงๆ เพราะว่าเราอยากให้ฝึกพูดไงคะ แบบให้ตอบมายาวๆเลย ยาวแบบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะคะ So the first question is, how often do you use credit cards? How often do you use credit cards? แปลว่าอะไรเอ่ย
Often often often
บ่อย
อ๋อ คุณใช้ credit card บ่อยแค่ไหน
Ah, very good. Yeah.
I I don't I don't have credit card.
Oh, very good. Me too.
I
Me neither.
I pay
Cash.
cash. Yes.
Oh, very rich. <laughs> Ah, me too. I don't I don't have a credit card. So how many children do you have? How many children do you have?
How many children? Uh, I I have one children.
Uh, one child.
Uh,
Children มันคือเด็กหลายคนไง ถ้าเด็กลูกคนเดียวหรือเด็กคนเดียวก็คือ child. I have one child.
uh, I have one child.
โอเค uh, son or daughter?
A daughter.
Okay, how old is she?
Uh, she uh,
She is.
nine, she is old, uh, year, uh, nine, year, nine year old.
She is nine years old.
Is nine years old.
Ah, okay, very good.
Old.
So เมื่อกี้ใครกดใน Messenger อ่ะ you เหรอ นึกว่าลูกกด
มัน <laughs> ป่าค่ะยืนคุยงานอยู่แล้ว
อ๋อ
มันไปกระแทกโดน
ครูก็เลย ครูก็เลย ครูก็เลยแบบดู Facebook ดูโปรไฟล์แล้วก็เห็นเห็นรูปลูก แต่ว่าตอนนั้นลูกยังเด็กอยู่เนาะ ตอนนี้น่าจะโตแล้วอ่าครูก็นึกว่าเด็กลูกกดแน่เลย
ใช่ค่ะ
I see. So very good. Next question is, do you like American movies?
อ่า I like I like American movie เออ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 กัปตันอเมริกา
อ๋อ very good โอเคอ่าฮะ What else do you like ชอบอะไรอีกนอกจากกัปตันอเมริกาคะ
อ่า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 
American movies
ไอรอนแมน
Iron Man so you like
Yes
Avengers right
yes yes
um do
I like Avenger.
ah good do you like Doctor Strange?
Ah, yes yes yes.
I I really like
I
Benedict Cumberbatch.
<laughs>
I really like him. Do you know ah his name his name is Benedict Cumberbatch.
I know. Mhm.
Ah oh
And I like I like uh
yes.
women อ่ะ women อ่ะ
Catwoman เอ้ยไม่ใช่อ่า I don't know Woman Wonder Woman
women ไม่ no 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 อ่า she
Yes.
เธอแสดงแสดงแสดงใน Avenger ค่ะที่เป็นผู้หญิงอ่ะเก่งๆอ่ะนาตาลีเอ้ย
อ๋อ
ใครนะอ๋อนาตาชา
อ่า Scarlett Scarlett Johansson
อ่าสกาเลตใช
อ๋อ I see I see.
่
If you like Benedict Cumberbatch you can watch the Sherlock Holmes Sherlock Holmes in Netflix
อื ม
แต่ว่าจะ but it's difficult to hear to listen because they are British คนอังกฤษจะฟังยากหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรก็คือ
วิชิตา
อุ๊ย อุ๊ยแต่เรื่องนี้มันยากแหละเพราะว่า Sherlock Holmes his character คือ character ของเขาเนี่ยในหนังเขาจะพูดแบบ คือเขาพูดเหมือนหุ่นยนต์อ่ะเขาพูดเร็วมากอ่ะคือแบบ
อืม
เออก็อาจจะแล้วแต่ดูไม่ดูก็ได้ <laughs> แต่มันพูดเร็วนะบางทีโอเค very good so next one what should you do to be happy อ๋อเน็ตครูไม่ดี sorry พอพอดีเน็ตครูไม่ดีค่ะวันเนี้ยอ่า
อืม ใช่ค่ะ
what should you do to be happy?
Was
What should you do to be happy? Or what will you do to be happy?
อ่า I คำถามคืออะไรที่ทำให้คุณมีความสุขเหรอคะ
อ่าดูก่อนดูแปลว่าอะไรคะดู
ทำ
อ่า again what should you do to be happy คำไหนไม่ได้มีทั้งหมดเจ็ดคำ What should you do to be happy
What should What should
คำไหนไม่ได้ขอขอเป็นคำหรือว่าเป็นวลีก็ได้
What What คืออะไร you do อะไรที่คุณทำให้คุณมีความสุขเหรอคะ
เดี๋ยวครูขอแชร์ดีกว่านะแป๊บหนึ่งครูปวดหลัง เอ่อ
<laughs>
โอเค can you see the questions อันนี้เป็นมือถือใช่ไหมคะ มันจะเล็กหน่อยเนาะ เดี๋ยวครูขยายก่อน
ใช่ค่ะใช่ ไม่เป็นไรค่ะซูม
เอ่อ อ๋อ ขยายเองได้ โอเค
ใช่ค่ะ
here over here can you see this question
อ่าฮะ
so what word don't you know ไม่ไม่รู้คำไหนเอ่ย
อืมชุด
แปลว่าควร ควรนี่หมายถึง มันไม่เหมือนภาษาไทยนะ ไม่ใช่ว่าควรในแบบส่วนรวมนะ หมายถึงว่าในในแบบส่วนตัวของเราอะเออ What should you do to be happy
You do to be happy
เวลาแปลครูจะสอนเทคนิคเนาะ
อ่า
เวลาแปลเราจะแปลที่สรรพนามหรือคำนามก่อน
ค่ะ
รู้จักใช่ไหมสรรพนามหรือคำนาม คำนามก็คือสิ่งที่แบบจับต้องได้หรือความดีการกระทำอะไรเออการการการต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่เริ่มที่คำนามก็เริ่มที่สรรพนามก็ได้สรรพนามก็ฉันเธอเขามันอะไรเงี้ยค่ะ เวลาแปลแปลตรงนี้ก่อนเธอทำไมคะอ่ะอ่ะแปลตามที่ครูชี้นะอืม
อืม เธอ เธอทำอ๋อชุด
ควรค่ะ ควรค่ะ
ควรเธอควรดูคือทำเหรอคะ
ค่ะ โอ๊ย ค่ะ มาเลยค่ะ แบบไม่ต้องเก่งค่ะ พูดมาเลยค่ะ เธอควรทำ
ค่ะ <laughs> เธอควรทำอะไร
เอาใหม่ค่ะ เพื่อค่ะ
ถูกเพื่อให้ B คือฉันเหรอคะ B is คือ
Be เหรอ be หรือ is am are was were be be ไอพวก
is อ่า
ที่เขาเรียกว่า verb to be เนี่ย แปลว่ารู้สึกก็ได้ เพื่อจะได้รู้สึกอะไรคะ
มีความสุข
อ่า เธอควรทำอะไรเพื่อจะได้รู้สึกมีความสุข หมายถึงควรควรหมายถึงแบบตัวตนของเราอะไม่ต้องไป คือเราอาจจะชอบกระโดดกระโดดแล้วเราก็มีความสุขก็ได้แล้วแต่ก็คือแบบความสุขของเราอะค่ะคือแบบไม่ต้องไม่ต้องไปอิงคนอื่น
<laughs> Hard question มากเลยอะก็
อะไรนะ
เป็นคำถามที่ยาก
อ๋อ ไม่ก็เราชอบทำอะไรนั่นแหละคือความสุขของเรา watching what do you like to watch what do you like to watch คุณชอบดูอะไรล่ะคะ
อ๋อ
I like watching series right นี่ไงความสุขของเราไง watching series
เหรอ
อ่า พูดตามเลย watching series
Watching series watching series watching series
series อ่าใส่ s เลยนะ what else ชอบอะไรอีก
อ่า I listen
Listening
mu- uh, listening listening music.
อ่าอ่า listening to listening to music
อือฮึ Listening listening to music
อ่าเพราะว่าทำไมเป็น listening เพราะว่าไม่มีประธาน
and
ไม่มีแบบ I ไง ถ้ามี I ก็ไม่ต้องนิ่ง
I oh
แต่ถ้า ถ้าไม่มี I ต้องมีนิ่ง เออ ต้องเติม ing มันเป็นกฎของมันเนาะอืม
ah
อ่า watching series listening to music anything else มีอะไรอีกไหมคะ
listening music.
That's all หมดแล้วเนาะ
อ่า อ่า
Playing with
reading ebook.
reading a book โอเค ตัว R นะ
Reading ebook.
ตัว R นะ reading
Reading ebook.
อ๋อ ebook โอเค what what ebook do you like to read? What ebook
Read
do you like to read?
นิยายอ่ะ
Novels novels
Again,
ครูก็ไม่ค่อยออกเสียงตัวนี้เนาะ
no.
novels
Novel.
อ่า in Thai, right?
Novel.
You you read Thai, right?
อือฮึ
อ๋อโอเคโอเค
อือฮึ
you may you maybe you can um มันจะมีแบบเขาเรียกว่าหนังสือเสียงค่ะครูเห็นผ่านๆนะครูก็แบบโหลดโหลดมากล่อมลูกหลับหลับอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรนั้นหนังสือเสียงลืมอ่ะ
ค่ะ
e e book หรือเปล่า ไม่แน่ใจ search ใน YouTube ได้
เสียง เหมือนเขาอ่านให้ฟังถูกไหม
ใช่อ่านให้ฟังแต่ว่าเหมือนมีบางอันมันจะมีให้อ่านด้วย แต่ว่าครูไม่ ก็แล้วแต่เราจะเราจะอ่านไปด้วยหรือว่าฟังอย่างเดียวก็แล้วแต่เราก็อ่านไปด้วยอาจจะเห็นภาพมากกว่าก็ได้อืมแต่ก็อยากให้ให้ฟังด้วยนะ จะได้ฝึกฟังด้วยอืม
อืม
อันนี้แล้วแต่ค่ะ เอาแบบ
อื
มันมีสำหรับเด็กด้วยสำหรับเด็กมันจะศัพท์ง่ายเนาะ
ม อืม อืมอืม
โอเค next one. What is the weather like today in your country?
อ่ะ
อ่าแปลที่ชี้ค่ะ
Weather อ่าอากาศหนาว
อากาศเฉยๆ
ไหมคะ
อากาศ
อากาศอ๋ออากาศ weather อากาศ
is ล่ะ is
คือ
เป็นก็ได้เนาะ อากาศเป็น
อากาศเป็นอะไร
อ่า จริงๆ พอดีว่า อันนี้แป๊บนึงนะ ถ้ามันมี what กับ like มาด้วยกันนะคะ what กับ like มาด้วยกันแปลว่าอย่างไร เออ ไม่ได้แปลว่าชอบนะ
อย่างไร
แปลว่าอย่างไร และอีกอย่างตรงนี้ is am are แปลว่าอย่างไรแน่นอนเนาะ ถ้าเป็น do does did นี่จะแปลว่าชอบนะ
ค่ะอ่า
แต่ถ้าสามตัวเนี้ยอยู่ด้วยกันแปลว่าอย่างไรนะคะ คือมันจะถามว่า how is the weather ก็ได้
อ๋อ
หรือ what is the weather like ก็ได้ ความหมายเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอากาศเป็นอย่างไร อ่ะ ต่อไป Today
วันนี้
อ่า
วันนี้ in
แปลค่ะ
ในค่ะ
ใน อ่า ต่อไป
ใน
country
คันที่เมืองค่ะ
ประเทศค่ะ ไม่ใช่เมืองนะ
เอาเหรอ
แปลว่าประเทศ
กันประเทศ
คือถ้าอย่าง countryside อะมันแปลว่าชนบทหรือหรือนอกเมืองใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ อันนั้นคือ countryside ซึ่งครูคิดว่าคนคนอเมริกัน อันนี้ครูครูคิดเองนะ ไม่รู้ถูกหรือเปล่า คนอเมริกันเขาอาจจะใช้คำคำว่า countryside เขาอาจจะพูดย่อเป็น country ก็ได้ คือมันก็เลยกลายเป็นแปลว่านอกเมืองชนบทลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าความหมายส่วนใหญ่สำหรับ
อืม
country หมายถึงประเทศนะคะ
อืมค่ะ
อันนี้เราก็ดูบริบทแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นประเทศหมดเลย เพราะฉะนั้นจะแปลว่า อะไรนะ อากาศเอาใหม่สิ
อาอากาศ
เป็น เป็นอยู่คือไง อ่าแปล
เป็นอยู่คือค่ะ
เป็นอะไรคะ อย่างไร
เป็นอย่างไร อ่า วันนี้ในเมืองของคุณ ในประเทศของคุณ
ประเทศของคุณ อ่า โอเค so what's the weather like today in your country?
อากาศวันนี้เป็นอย่างไรในเมืองของคุณ
ประเทศค่ะประเทศ
Very hot
It's very hot, right?
เออในประเทศของคุณ
อ่า
Very hot.
It's hot too where I living. Yeah, it's hot too where I'm living. Do you know where I am? Where am I?
No.
Ah, can you guess where am I? ลองเดามาสิ <laughs> What's what province am I?
อ่าเหนือเหรอคะ
Yes, I am from the north, correct. Yes, I'm from the north.
North อ่าฮะจังหวัดอะไรคะ
Guess, guess.
ถ้าถามว่าจังหวัดอะไร
What province are you? เอ้ย ไม่ใช่เป็นสิฉันไม่ใช่เป็นจังหวัดนี่
อ่าเชียงราย
What province are you from? อ่า มาจากไหนอ่ะ
What are you from?
No, not not เชียงราย
อ่า
no, but close to เชียงราย yes.
คือเชียงรายเหรอพะเยา
No.
เชียงใหม่
Yeah, เชียงใหม่ yes, correct.
อ๋อ
Okay, I'm from Chiang Mai. And today, today is hot, but yesterday, the day before is cold and rain.
อือฮึ
But today is hot.
อื ม
Today is thirty degrees. Is because actually January is cold, but now is um February is starting to summertime in north. Okay. But in Bangkok it's very hot, right?
Very hot.
<laughs>
Yeah.
Okay. Do you visit Trang also? How often?